สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ปาล์มก็มีไม้เข้ามาใหม่ครับผมเป็นไม้ฟอร์มสวยสีสวยนะครับผมราคาจับต้องได้นะครับอ๋อปาล์มมีลูกไม้มาด้วยนะผมคลิปนี้จะเป็นลูกไม้ลักษณะปลายใบจะบิดเกลียวนะผมสวยงามมากนะครับผมสีสันสวยงามมากนะครับผมราคาวันนี้จะอยู่ที่กระถางละ240 บาทจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมส่งให้ฟรีนะผมไม่มีค่าส่งนะผมเริ่มกันที่กระถางแรกเลยนะครับผมขอบอกว่าไม้วันนี้สวยมากนะครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าทานทองนะครับผมนี่ครับปลายใบบิดเกลียวนะครับผมนี่ครับสวยงามมากนะผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนใบจากโคนถึงปลายยอดนะครับผมใบก็ไม่มีหล่นเลยนะครับผมนี่ครับนานๆจะได้มา1ครั้งนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าทานทองนะครับผมสวยงามมากนะผมราคาก็240 บาทนะครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมต้นนี้ทานทองนะครับผมสวยงามมากนะครับ
สวยมากค่ะ
สวยมากนะผมสวยเหมือนแอดมินแต่เช้าเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าทอฝันนะครับผมรอบนี้ได้มาแบบว่า2ช่อใหญ่ๆเลยนะครับผมสีสวยงามมากกัดสีเด่นชัดเจนนะครับผมนี่ครับต้นนี้ทอฝันนะครับผมราคา240 บาทนะครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมขอบอกว่าสวยงามมากนะครับผมต้นนี้ทอฝันนะครับผมราคา240 บาทนะครับผมจัดให้แบบสวยๆเลยนะครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านำโชคนะครับผมนำโชคต้นนี้จะเป็นลักษณะทรงพุ่มนะครับผมมีทั้งหมด1 2 3 4 ช่อนะครับผมลักษณะทรงพุ่มมี4ช่อความพิเศษของเขาก็คือว่าสีสวยมากนะครับผมกัดสีได้สวยงามมากกัดสีเข้มมากนะครับผมนี่ครับให้ดูสีชัดๆนะครับผมนี่ครับได้รับแบบ ถ้าได้รับไปนี่คือไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมขอบอกว่าสวยทุกต้นนะครับผมราคาก็จับต้องได้จัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับผมต้นนี้นำโชคนะครับผมสวยๆเลยนะครับ
ตัวนี้ก็สวย
ต้นต่อไปครับผมนี่ครับต้นนี้สีสวยงามมากนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าช้างนะครับผมท่าช้างนะครับผมนี่ครับดูลายของท่าช้างนะครับผมสวยงามมากแล้วก็กัดสีสวยมากนะครับผมใบก็ไม่มีหล่นไม่มีร่วงเลยนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์นะครับผมทางเรารับประกันต้นไม้ให้ทุกต้นนะครับผมถ้าเสียหายทุกกรณีทางเรารับเคลมให้นะครับผมต้นนี้ท่าช้างนะครับผมนี่ครับลายเด่นๆสีสวยๆเลยนะครับผมฟอร์มสวยมากนะครับผมท่าช้างนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าสร้อยระยะนะครับผมสวยงามมากต้นนี้มี2ช่อใหญ่ด้วยกันนะครับผมนี่ครับใบของเขาระยะย้อยแบบนี้เลยสวยงามมากนะผมราคาก็240 บาทเช่นเดียวกันนะผมต้นนี้สร้อยระยะนะครับผมสวยงามมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผม
ไม้ทรงพุ่มค่ะ
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเศรษฐีห่อทองนะครับผมนี่ครับเศรษฐีห่อทองนะครับผมนานๆจะได้มา1ครั้งนะครับผมรีบได้รีบเลยนะผมแล้วก็ได้มาเพียง1ต้นนะผมสำหรับเศรษฐีห่อทองนะครับผมสวยงามมากนะครับผมนี่ครับดูสีชัดๆนะผมดูยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผมต้นนี้เศรษฐีห่อทองนะครับผมราคาก็240 บาทนะครับผมเศรษฐีห่อทองนะครับ เศรษฐีห่อทองไปแล้วครับผมมาต่อกันด้วยที่ลูกเศรษฐีห่อทองนะครับผมวันนี้ได้ลูกมาด้วยนะครับผมต้นนี้ยอดเดินดีฟอร์มดีสีสวยนะครับผมใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมกิ่งใหญ่มากลำต้นใหญ่มากแข็งแรงมากนะครับผมต้นนี้ลูกเศรษฐีห่อทองใบสะโพกใหญ่นะผมปลายใบบิดสวยงามมากนะครับผมแล้วก็ได้มาเพียง1กระถางนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับผมต้นนี้ลูกเศรษฐีห่อทองนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าหยาดมณีนะครับผมหยาดมณีต้นนี้มี2ช่อใหญ่ความพิเศษของเขาก็คือเขากัดสีได้เข้มมากนะครับผมนี่ครับหยาดมณีนะผมความพิเศษคือกัดสีได้เข้มมากนะผมนานๆปาล์มจะได้มา1ครั้งนะครับผมสำหรับหยาดมณีที่กัดสีแบบนี้นะครับผมขอบอกว่าสวยงามมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมแนะนำให้คุณลูกค้ารีบเก็บได้เลยนะครับผมในราคา240 บาทนะครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมหยาดมณีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าแก้วไพรินนะผมใบกลมกัดสีแดงเข้มสวยงามมากนะผมแล้วก็ยอดแตกดีนะครับผมนี่ครับยอดแตกดียอดเดินใหม่ได้ดีมากโตเร็วนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์นะครับผมต้นนี้แก้วไพลินนะครับผมต้นนี้มีทั้งหมด1 2 3 ช่อใหญ่ๆเลยนะครับผมแล้วก็นี่ครับ
มีช่อเล็กๆด้วย
กัด แล้วก็มีช่อเล็กๆข้างล่างด้วยนะครับผมสวยงามมากนะครับนี่ครับดูสีชัดๆนะผมดูช่อดูดอกของเขานะครับผมสวยงามมากนะครับผมต้นนี้แก้วไพลินนะผมราคา240 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมต้นนี้แก้วไพลินนะครับผมสวยงามมากนะครับ แก้วไพลินไปแล้วครับผมมาต่อกันด้วยที่ แก้วบุษราคำนะครับผมนี่ครับใบกลมกัดสีแดงเช่นเดียวกันนะครับผมนี่ครับลายสวยๆเลยนะผมลายเด่นมากลักษณะของใบเขาลักษณะของลายเขาจะเป็นแบบนี้นะครับผมสวยงามมากสวยแบบไม่มีที่ติจริงๆนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่า แก้วบุษราคำนะครับผมต้นนี้มีทั้งหมด3ช่อเลย3ช่อสูงนะครับผมนี่ครับแก้วบุษราคำฟอร์มสวยมากฟอร์ม3ช่อสวยงามมากนะครับผมต้นนี้แก้วบุษราคำนะครับผม รีบได้รีบเลยนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าราศีเมษนะครับผมนานๆจะได้มา1ครั้งนะครับผมต้นนี้สวยงามมากนะครับผมนี่ครับ ดูสีของเขานะครับผมสวยมากยอดเดินดีมากนะครับผมนี่ครับผมราศีเมษต้นนี้มีทั้งหมด3ช่อเลยนะครับผม3ช่อทรงพุ่มแบบนี้เลยความสูงของต้นนี้ก็ประมาณ55เซนติเมตรได้เลยนะครับผมฟอร์มสวยมากแล้วก็ได้มาเพียง1กระถางนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับผมต้นนี้ราศีเมษนะครับผมสวยๆเลยสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมราศีเมษนะครับ ต้นต่อไปครับผมภูมิใจนำเสนอนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรชมพูนะครับผมเพชรชมพูต้นนี้ความพิเศษของเขาก็คือว่ามีหลายช่อหลายกิ่งเลยนะครับผมเป็นลักษณะทรงพุ่มนะครับมีทั้งหมด1ช่อ2ช่อ3ช่อ4ช่อ5ช่อ6ช่อ6ช่อทรงพุ่มแบบนี้เลยนะครับผมมีทั้งหมด6ช่อนะครับผมสวยงามมากนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติจริงๆนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรชมพูนะครับผมนี่ครับทรงพุ่มช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมราคาก็อยู่ที่240 บาทนะครับผมเพชรชมพูนะครับผมสวยงามมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมเพชรชมพูนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าสีลมนะครับผมสีลมเป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากแล้วก็นานๆปาล์มจะได้มา1ครั้งนะครับผมสำหรับสีลมนะครับผมต้นนี้มี3ช่อทรงพุ่มนะครับผมสวยงามมากนะครับผมนี่ครับสีลมนะผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนฟอร์มสวยอย่างแน่นอนเป็นทรงพุ่มแบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้สีลมนะครับผมยอดเดินดี3ช่อแบบนี้เลยนะครับผมทรงพุ่มพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้สีลมนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเพชรตาแมวนะครับผมนี่ครับใบกลมกัดสีแดงได้สวยงามมากนะครับผมยอดเดินดีมากมีหลายช่อเลยมี1ช่อ2ช่อ3ช่อ4ช่อ4ช่อใหญ่นะครับผมแล้วก็มี ช่อเล็กข้างล่างอีก2ช่อนะครับผมรวมกันเป็น6ช่อด้วยกันนะครับผมต้นนี้เพชรตาแมวนะครับผมราคาก็240 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมต้นนี้เพชรตาแมวนะครับผมสวยงามมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าสีทินกรนะครับผมสีทินกรเป็นไม้ใบกลมที่กัดสีแดงได้สวยงามมากนะผมกัดสีแดงเข้มเลยนะครับผมต้นใหญ่ปาล์มขายไปอยู่ที่950 บาทนะผมไซส์กระถาง11 นิ้วนะผมไซส์ใหญ่ๆค่อนข้างหายากนะครับผมวันนี้ปาล์มก็ได้ไซส์8 นิ้วมานะครับผมรีบได้รีบเลยนะผมในราคา240 บาทนะครับผมต้นนี้สีทินกรนะครับผมต้นนี้มีทั้งหมด3ช่อเลยนะครับผมมีทั้งหมด3ช่อสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับดูสีชัดๆนะครับผมสีสวยมากลายสวยมากใบกลมกัดสีแดงเข้มนะครับผมต้นนี้สีทินกรนะครับผมราคาก็240 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมต้นนี้นานๆจะได้มา1ครั้งนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบางกอกน้อยนะครับผมเป็นไม้ที่กัดสีแดงนะครับผมสวยงามมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยต้นนี้2ช่อใหญ่2ช่อสูงความสูงประมาณ55 เซนติเมตรได้เลยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่า บางกอกน้อยนะครับผมสวยงามมากนะผมรีบได้รีบเลยนะผมราคา240 บาทนะผมสำหรับบางกอกน้อยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมไม้ ค่อนข้าง นานแล้วนะผมต้นนี้คือว่าต้นนี้สำหรับเป็นไม้ที่สายพันธุ์เก่าแก่ได้เลยนะผมเป็นไม้สายพันธุ์ที่เก่าแก่เลยนะผมต้นนี้มีชื่อว่าสายทองนะครับผมสายทองต้นนี้มีลักษณะ ทรงพุ่มนะผมมี1ช่อ2ช่อ3ช่อ4ช่อใหญ่ด้วยกันนะผมสายทองต้นพุ่มแบบนี้ค่อนข้างมีน้อยนะผมแนะนำให้คุณลูกค้ารีบเก็บได้เลยนะผมต้นนี้สายทองนะผมไม้สายพันธุ์เก่าแก่นะครับผมสวยงามมากนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับผมต้นนี้ยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับ สวยงามมากนะครับผมต้นนี้สายทองนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ชื่อเป็นมงคลมากชื่อไพเราะมากนะครับผมมีทั้งหมด3ช่อเลยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารวยทรัพย์นะครับผมรวยทรัพย์ความสูงต้นนี้ก็ประมาณ55เซนติเมตรได้เลยลักษณะทรงพุ่มมี3ช่อนะครับผมต้นนี้รวยทรัพย์นะครับผมราคาก็240 บาทเช่นเดียวกันนะครับผมรวยทรัพย์นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้3ช่อใหญ่3ช่อสูงความสูงประมาณ60เซนติเมตรได้เลยต้นนี้ มีชื่อว่าพันเศรษฐีนะครับผมนี่ครับยอดเดินดี3ช่อใบบิดเกลียวนะครับผมสวยงามมากนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพันเศรษฐีนะครับผมมีเพียง1ต้นนะครับผมรีบได้รีบเลยนะผมราคาก็240 บาทนะครับผมพันเศรษฐีนะครับสวยงามมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าทองสุกนะครับผมนี่ครับทองสุกนะผมมีทั้งหมด3ช่อเลยแล้วก็ได้มา1กระถางด้วยกันกัดสีสวยงามมากนะครับผมนี่ครับทองสุกนะครับผมยอดเดินดีมาก3ช่อทรงพุ่มสวยงามมากนะผมราคาก็240 บาทนะครับผมต้นนี้ทองสุกนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ นี่ครับนานๆจะได้มา1ครั้งนะครับผมต้นนี้มีทั้งหมด1 2 3 4ช่อใหญ่ๆเลยนะครับผมกัดสีสวยงามมากแล้วน้องก็จะกัดสีได้อีกนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าทวีโชคใช่ไหมเธอ
ใช่ค่ะ
ต้นนี้ทวีโชคนะครับผมยอดเดินดี กัดสีสวยนะครับผม4ช่อใหญ่ต้นใหญ่พุ่มใหญ่เลยนะครับผมต้นนี้ทวีโชคนะครับผมราคาก็240 บาทนะครับผมต้นนี้ทวีโชคนะครับผม240 บาทนะครับ ภูมิใจนำเสนอนะครับผมต้นนี้ เติมเงินกรายนะผมขอบอกว่าได้มารอบนี้สวยมากต้นใหญ่มากกัดสี แบบนี้เลยนะผมกัดสีได้เข้มมากนะผม นี่ครับเติมเงินกรายนะครับผมต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยสวยงามมากนี่ครับดูลักษณะของสีลักษณะของลายนะผมลายเด่นชัดเจนกัดสีสวยต้นใหญ่นะครับผมต้นนี้ เติมเงินกรายนะครับผมรีบได้รีบเลยนะผมได้มาเพียง1กระถางนะผมราคาก็240 บาทเช่นเดียวกันนะครับผมเติมเงินกรายนะผมอันดับต่อไปนะครับปาล์มจะขึ้นเป็นลูกไม้นะผมลูกไม้คลิปนี้จะเป็นลักษณะใบบิดเกลียวนะผมปลายใบส่วนมากจะบิดนะครับผม อย่างต้นนี้เลยครับผมต้นนี้ ลูกไม้ต้นที่1นะครับผมสวยงามมากนะผมต้นนี้มีทั้งหมด2ช่อเลยนะผมแล้วก็ปลายใบบิดเกลียวสวยงามมากความสูงประมาณ50เซนติเมตรได้เลยนะผมต้นนี้ลูกไม้ต้นที่1นะผมสวยๆเลยสวยแบบไม่มีที่ติเลยลูกไม้แบบนี้ลูกไม้ต้นนี้หายากนะผมแนะนำให้รีบเก็บได้เลยนะผมลูกไม้ต้นที่1นะครับ ต่อไปครับผมโอ้โหต้นใหญ่ ความสูงประมาณเกือบ70เซนติเมตรได้เลยนะผม2ช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะผมต้นนี้ลูกไม้ต้นที่2เห็นต้นใหญ่ๆสูงๆแบบนี้ใบไม่มีหล่นเลยนะผมแข็งแรงสมบูรณ์นะครับผมนี่ครับดูลักษณะของใบลักษณะของสีนะผมสวยงามมากนะผมต้นนี้ลูกไม้ต้นที่2นะครับผมสวยงามมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมโอ้โหกัดสีเหลืองมองแล้วสบายตานะผมต้นนี้มี1 2 3 4ช่อด้วยกันนะผมต้นนี้ลูกไม้ต้นที่3นะครับผมมีทั้งหมด4ช่อนะครับผมรีบได้รีบเลยนะผมสวยงามมากนะผมกัดสีเหลืองละมุนมองแล้วสบายตานะผมต้นนี้ลูกไม้ต้นที่3นะครับผม สวยมากนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมลูกไม้ต้นที่4นะครับผม2ช่อสูงความสูงนี่เกิน70เซนติเมตรนะผมสำหรับลูกไม้ต้นที่4ต้นนี้นะผมสวยงามมากนะผมนี่ครับลักษณะ ปลายใบจะบิดนะผมสวยงามมากนะผมใบก็ไม่มีหล่นเลยนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์นะครับผมกัดสีสวยนะครับผมนี่ครับ ลูกไม้ต้นที่4นะครับผมสวยงามมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมลูกไม้ต้นที่4นะครับผมความพิเศษของเขาก็คือว่าต้นใหญ่ต้นสูงนะครับผม
ต้นนี้ภูมิใจนำเสนอมาก
ต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมโอ้โหสีสวยงามมากภูมิใจนำเสนอนะครับผมต้นนี้ลูกไม้ต้นที่5นะครับผมกัดสีแดงสวยๆเลยนะครับผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนรับประกันว่าลูกไม้ แบบนี้หายาก
ใช่ค่ะ
นะครับผมรับประกันว่าหายากแน่นอนนะครับผมต้นนี้ลูกไม้ต้นที่5นะครับผมยอดเดินดีสีสวยลายสวยนะครับผมฟอร์มสวยมากนะครับผมนี่ครับ
มีต้นเดียวด้วยนะจ๊ะแบบเนี้ย
นะครับผมนี่ครับทั้งสวนก็ลูกไม้แบบนี้มีเพียง1ต้น
ใช่ค่ะ
นะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับผมต้นนี้ลูกไม้ต้นที่5นะครับผม สวยๆเลยนะครับ
สวยมาก
ปิดท้ายด้วยกระถางนี้ครับผมกระถางนี้คือลูกไม้ต้นที่6นะครับผมมีทั้งหมด1ช่อ2ช่อ3ช่อ4ช่อ5ช่อด้วยกันนะผมต้นใหญ่มากความสูงเกือบเมตรเลยนะครับผมสำหรับต้นนี้นะครับความสูงเกือบเมตรเลยนะผมยอดเดินดีมากต้นใหญ่มากนะผมปลายใบบิดเกลียวนะผมสวยงามมากนะผมลูกไม้ ต้นที่6นะผมราคาก็240 บาทเช่นเดียวกันนะผมลูกไม้ต้นที่6นะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาลงคลิปไม้สวยๆจะได้ไม่พลาดครับผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ